มา มันไม่มีความขม มากินลวกจิ้มไส้ตัน กับผักสดๆรอบสวนกันครับ ลวกจิ้มไส้ตัน กับยอดสะเดาหวาน หลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมแต่งชุดแบบนี้ <laughs> และนี่คือชุดนอนคิคุอาโนเนะของผม <laughs> ตื่นมาแล้วก็กินเลย คนกินแซ่บ อื้อหือ อื้อหือ ข้าวก่อน อื้อหือ มา ไม่ค่อยหวานแล้ว ขมปี๋ <laughs> ลวกจิ้มไส้ตันกับหน่อไม้สดๆ มา สดๆเลย ว้า ปอกให้เห็นกันแบบสดๆ ว่าซาน นี่ ขอลองชิมก่อน หวานเจี๊ยบ โอ้ย ดูน้ำจิ้ม ว้า โอ้ย ราดลงไป อื้อหือ ราดลงไป มันมีดราม่ามาเยอะนะครับ ว่าหน่อไม้เนี่ย บงหวานเนี่ย มันมีสารไซยาไนด์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้ว มา มันไม่มีความขม กินสดได้ จ้ะ อื้อหือ อื้อหือ ลวกจิ้มไส้ตันกับบักลิ้นไม้ น้ำจิ้มซีฟู้ด ราดเลย ว้าว โอ้ ร่วงหมด อื้อหือ อื้อหือ ฝักใหญ่แก่ กินฝักน้อยแล้วกัน